สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กลยุทธ์สำหรับการลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ เก็งกำไรไซด์เวย์ในกรอบ เป็นลักษณะลงซื้อขึ้นขาย นักลงทุนหาจังหวะเข้าซื้อ